สวัสดีครับ หลายคนเลยนะครับ เวลาเล่นหมากรุกเนี่ยรู้สึกว่ามันซับซ้อน คิดเยอะ หรือบางทีก็เดินเดินไปแบบตามสัญชาตญาณ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกแนวทางการคิดที่เป็นระบบมากขึ้นกันหน่อยนะครับ เราจะอิงจากวิดีโอใน YouTube นะครับ ชื่อ Chess Masterclass 5 Step Thinking Strategy ของช่อง Chess Talk
ค่ะ เป็นวิดีโอที่น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ คือเขาเสนอแนวคิด 5 ขั้นตอนที่เอาหลักการคล้ายๆSWOT analysis อะครับ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส ภัยคุกคามมาปรับใช้
อือฮึ
บวกกับอีกขั้นตอนพิเศษ ที่จะช่วยให้เราตัดสินใจในเกมได้ดีขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะเวลาเจอสถานการณ์คับขัน หรือว่าภัยคุกคามตรง
ค่ะ ก็คือช่วยให้เราไม่ต้องคำนวณแบบโอ้โห ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น แต่ก็ยังเล่นได้ดีขึ้น
ๆ ใช่เลยครับ เป้าหมายคือให้หลุดจากการเดินหมากแบบไร้ทิศทางหรือการคำนวณที่มันวุ่นวายเกินไป เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเนี่ยคือการวิเคราะห์ตาเดินของเราเอง วิดีโอเขาบอกว่าให้ถามตัวเอง 2คำถามง่ายๆก่อน คือ ตาที่เราจะเดินเนี่ยมีจุดแข็งอะไร แล้วก็มีจุดอ่อนอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ มันคือการประเมินตาเดินที่เป็นไปได้อย่างเป็นระบบนะ คือแทนที่จะคิดไปเรื่อยๆ ลองดูตัวอย่างในวิดีโอ เช่น เดินเบี้ยไป D3 จุดแข็งก็ชัดเจนนะ ได้คุมช่องกลาง C4 E4 ป้องกันเบี้ยตัวอื่นที่ E4 แล้วก็เปิดทางให้บิชอปได้เดิน
ครับผม
แต่จุดอ่อนมันก็มีเหมือนกัน คือเราก็จะเสียการคุมช่องอื่นไปบ้างอย่าง C3 E3 ตัว knight หรือม้าเนี่ยก็อาจจะไม่มีตัวป้องกันชั่วคราว แล้วก็อาจจะไปขวางทางบิชอปอีกตัวหนึ่งนิดหน่อยด้วย
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็อาจจะทำให้ king ขุนของเราเนี่ยเสี่ยงโดนโจมตีง่ายขึ้นนิดนึง ถ้ายังไม่ได้เข้าป้อมอะไรแบบเนี้ย
เข้าใจครับ คือต้องมองสองด้านเสมอ แล้วถ้าลองเทียบกับอีกตาหนึ่งล่ะครับ เช่น เดินบิชอปไป B2 แบบนี้
หลักการเดียวกันเลยค่ะสำหรับบิชอปไป B2 จุดแข็งก็คือช่วยสนับสนุน knight กับ rook พัฒนาบิชอปออกมาใช้งานในแนวทะแยงยาวๆ มีแววว่าจะโจมตีได้ในอนาคตถ้าม้าขยับออกไป
ครับ
ส่วนจุดอ่อนก็อาจจะมีบ้าง เช่น เบี้ยตัวหนึ่งอาจจะขาดตัวป้องกันไปตัวหนึ่งแต่ก็ยังมีตัวอื่นคุมอยู่ แล้วก็ตัวบิชอปเองณตำแหน่งนั้นก็ยังไม่มีตัวป้องกันโดยตรง
อือหือ
คือประเด็นสำคัญที่เขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือ ไม่ใช่การต้องคำนวณทุกอย่างให้เป๊ะๆนะคะ แต่เป็นการรวบรวมข้อมูลก่อน ข้อดีข้อเสียของตาเดินนั้นๆ เพื่อให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น มีข้อมูลมากขึ้นนะคะ
โอเคครับ ชัดเจนเลย ทีนี้พอเรามองตาตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปก็คือ วิเคราะห์ตาเดินของคู่ต่อสู้บ้าง
ใช่ค่ะ
โดยใช้หลักคิดเรื่องโอกาสกับภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้นจากตาเดินของเขา ในวิดีโอเขายกตัวอย่างคู่ต่อสู้เดิน knight หรือม้ามาที่ช่อง E4
ค่ะ ตาเดินนี้พอคู่ต่อสู้เดินม้ามา E4 เนี่ย แน่นอนมันคือภัยคุกคามสำหรับเรา เพราะว่าม้ามาอยู่กลางกระดานเลย ตำแหน่งดีมีตัวป้องกัน แถมเล็งๆช่องสำคัญอย่าง F2 G3 ของเราด้วย ถึงแม้ตอนนี้จะยังป้องกันได้นะ
ครับ
แล้วก็ยังเปิดทางให้บิชอปของเขาทำงานได้ดีขึ้นด้วย
อืม ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่นี่คือจุดสำคัญ คือในขณะเดียวกันตาเดินนี้มันก็สร้างโอกาสให้เราเหมือนกัน
โอกาสยังไงครับ
คือเราต้องมองว่าพอม้าเขาย้ายมาเนี่ย มันเลิกคุมช่องไหนไปบ้างล่ะ จุดนี้แหละค่ะที่มันอาจจะเปิดช่องให้เรา ในตัวอย่างของวิดีโอ การที่ม้าเขาย้ายจากที่เดิมมาอยู่ E4 มันเปิดโอกาสให้เราเดินม้าของเราไปที่ D7 เพื่อทำสิ่งที่เรียกว่า fork หรือส้อมอะค่ะ
อ๋อ ที่โจมตีสองตัวพร้อมกัน
ใช่ค่ะ โจมตีควีนกับรุกของเขาพร้อมกันเลย คือถ้าเรามองแค่ภัยคุกคามอย่างเดียว เราอาจจะไม่เห็นจังหวะสวนกลับแบบนี้
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ คือมองหาจุดอ่อนที่มันแฝงมากับตาเดินที่ดูเหมือนจะดีของคู่แข่ง
ถูกต้องค่ะ การตรวจสอบแบบเป็นระบบช่วยให้เห็นแท็กติกที่อาจจะมองข้ามไปง่าย ๆ เลย
ครับผม ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่ 5 ซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยที่วิดีโอเน้นมากๆสำคัญมาก
ค่ะค่ะ คือตอนที่เราเจอภัยคุกคามแบบจัง ๆ เลย เช่น คู่ต่อสู้เอาเบี้ยเดินมาไล่กิน knight ม้าของเรา สมมุติว่าเขาเดินเบี้ยมา D4 โจมตีม้าเราที่ C3 ใช่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือให้มองหาโอกาสเสมอ แม้จะอยู่ภายใต้ภัยคุกคาม อย่าเพิ่งรีบหนีหรือรีบตั้งรับอย่างเดียว ให้ถามตัวเองก่อนเลยว่าจำเป็นต้องแก้ภัยนี้ทันทีเลยไหม หรือมีตาเดินอื่นที่ดีกว่าหรือเปล่า
อืมหืม
ในตัวอย่างที่เบี้ยคู่ต่อสู้มา D4 โจมตีม้าเราเนี่ย แน่นอนภัยคุกคามคือม้าเรากำลังจะโดนกิน แต่ตาเดิน D4 ของเขาเนี่ยมันสร้างอะไรขึ้นมาบ้าง
สร้างอะไรขึ้นมาหรอครับ
มันสร้างโอกาสไงคะ คือช่องที่เบี้ยตัวนั้นเคยคุมอยู่ มันก็อ่อนแอลงถูกไหมคะ แล้วก็แนวกลางกระดานอาจจะเปิด ซึ่งถ้าคิงหรือขุนของคู่ต่อสู้ยังไม่ได้เข้าป้อมเนี่ย ก็อาจจะไม่ดีกับเขา
อ๋อ ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือเบี้ย D4 ที่เพิ่งเดินมาเนี่ย มันไม่มีตัวป้องกัน
จริงด้วย
ใช่ค่ะ นี่แหละคือโอกาสให้เราโต้กลับแบบแรงๆเลย ในวิดีโอคือใช้บิชอปกินเบี้ย D4 ตัวนั้นไปเลย พร้อมกับรุกเช็คใส่คิงเขา
โอ้โห
ซึ่งในสถานการณ์นั้นมันนำไปสู่การได้กินรุกหรือเรือของเขาฟรีๆเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ คือแทนที่จะคิดแค่ว่า เฮ้ย ม้าโดนไล่ต้องหนีไปไหนดี กลายเป็นว่าการหยุดคิดแล้วมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในตาเดินของคู่แข่งเนี่ย มันพลิกเกมได้เลย
ใช่ค่ะ
ผมเองก็เป็นบ่อยนะ พอโดนบุกปุ๊บก็จะแบบลนลาน คิดแต่จะป้องกันอย่างเดียว ไม่ค่อยได้มองจังหวะสวนกลับคมๆแบบนี้เท่าไหร่
เข้าใจเลยค่ะ เป็นเรื่องปกติแต่วิดีโอก็เตือนไว้นิดนึงนะคะว่า การที่เราจะเมินภัยคุกคามตรงหน้าได้เนี่ย ตาโต้กลับของเรามันต้องแรงจริง
ครับครับ ไม่ใช่แค่เดินอะไรก็ได้ไปเรื่อย
ถูกค่ะ ไม่ใช่แค่ตาบังคับธรรมดา ต้องเป็นการโต้กลับที่ได้เปรียบชัดเจน หรือว่าแก้ปัญหาได้เด็ดขาดไปเลยอ่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่อาจจะเล่นแบบตั้งรับไปตามเกม เป็นการมองหาจังหวะชิงความได้เปรียบ หรือสร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้กลับไป จากการเดินของเขาเอง
ๆ ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าต้องประเมินดีๆ ชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยง กับผลประโยชน์ที่จะได้จากการฉวยโอกาสนั้น
ครับผม สรุปแล้วนะครับ แนวทางการคิดแบบ 5 ขั้นตอนนี้คือ SWOT ของตาเรา SWOT ของตาคู่แข่ง แล้วก็บวกขั้นตอนพิเศษคือ มองหาโอกาสในภัยคุกคาม มันเหมือนให้กรอบความคิดที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ ในการเล่นหมากรุก อาจจะช่วยลดความผิดพลาดง่าย ๆ ลง แล้วก็ช่วยหาจังหวะแท็กติกดี ๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องคำนวณจนปวดหัว
ใช่ค่ะ มันส่งเสริมการประเมินตาเดินที่มันสมดุลมากขึ้น ทั้งของเราและของคู่ต่อสู้ โดยเน้นไปที่ผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดขึ้นบนกระดาน และโอกาสที่เป็นไปได้ พอเราฝึกใช้บ่อยๆ จนชินนะคะ กระบวนการคิดมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่สเปะสปะ
ครับ ฟังดูเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยครับทีนี้ ผมมีคำถามชวนคิดต่อนิดนึงครับ
ค่ะ
ถ้าเรามองออกไปนอกกระดานหมากรุกบ้างล่ะครับ แนวทางการคิดแบบ SWOT+ แบบนี้ที่มันมีโครงสร้าง มีการชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย มองหาโอกาสในปัญหาหรือในความท้าทาย คุณว่ามันพอจะเอาไปประยุกต์ใช้กับการตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างไหมครับ อย่างไรบ้าง